ขายอิหยังคือย่างไว้เด้ <laughs> โอ้หน่อไม้
เออหน่อไม้
สิบ่ได้แกงหน่อไม้ตอนเพลนี่บ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ <laughs>
มอง ไม่ได้ปั้นกินข้าวได้นี่
ใช่เจ้ายังบ่ทันกินข้าวบ่นี่
เออโดย
ยังบ่ได้กินข้าว
ปลาถูกไก่เติบได้ออกมาแต่พุ่นเนาะ
เมื่อกูชวนน้ำกูกิน
อืมอืมอืม บ่มีน้ำกินบ่
เดี๋ยว
เออเบิ่งนี่น้ำกินอยู่รถมีเลยสิเอาให้
โดยโดยโดย
เอานี่น้ำกินก็ให้แคะแกะบางหันนี่
นะ
ชามทงนี่เป็นห้าสิบ เป็นห้าสิบพันเอาละกินผู้เดียวซ้ำสิกินแล้วมื้อนี้กะ <laughs> กาว่าพอดีบ่หรือน้อยโพด
พอดีเลยแล้ว
จะลองแกะเบิ่งก่อนเจ้าฮีดชีพออกเบิ่งแล้วเจ้าสวมลองเบิ่งเอ้ย
โอ้ยรักอ้ายเข้าเด้
โอ้ยบ่ละอายดอก <laughs> ได้เสื้อ โอ้เอ้ยเพิ่นมาขายหยังเด้มื้อนี้ ขายอิหยังคือย่างไว้เด้ <laughs> โอ้หน่อไม้
เออหน่อไม้
สิบ่ได้แกงหน่อไม้ตอนเพลนี่บ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ <laughs> มีแต่แหนงมันเลยเนาะ
แม่
ตัวนี้อิหยังอันนี่
มัน
หอยเดือบ่
มัน
มันยังนี่เอ้ย
มัน
ทงเท่าไรมันนี่
ทง
ถุงชิ
ทงชิบจำทงสาวเอ้า
สามทงเช้า
เออ
ที่เจ้ามาแต่บ้านได้คือบ่เคยเห็นเลย
คอยเด้
บ้านโคกปูน
เออ
บ้านกุกปูนคอยพูนเอาผู้อันนั้นเอาผัวบ้านกุกปูนคอยอยู่จุชุ่มพุ่นได้บ้านคอยได้
อ๋อจะอยู่ชุมพุ่น
เออเอาผัวอยู่บ้านกุกปูน
เอ อค่อยว่าอยู่คนแถวนี้ก็บ่เคยเห็น
ว่า
เบิ่งสิซื้อซอยเอาลงซะก่อน
นะ
บ่พากันหนาวบ่ย่างมาแต่พุ่นย่างมาแต่บ้านโคกปูนพุ่นบ่
โอ้ย เออหนาว
เออเดี๋ยวเจ้าหน่อยสิเอาเสื้อกันยาวให้พลโตเจ้าหน่อย
เออโดยโดย
เอานั่งก่อนเว้ากันก่อน อันนี้ขายเท่าไรสามทงเช้า
เออเด้อนะ
เบิ่งมันนี่เบิ่งมันก่อนพี่น้องเอ้ยมันแบบใด
อืม
ให้เอ้ยเราแกะให้เบิ่ง
นี่เด้นี่
แม่
ต้ม
เออ
นึ่งก็ได้
หนึ่งแซ่บ
เขาเขาเอิ้นมันยังนี่
มันอ่อน
มันอ่อน
เออ
เออสามทงเช้าอันนี้
เออ
โอ้ลายเติบได้พี่น้องเอ้ย
แม่
สามทงเช้ามันเป็นสีอันสีเผือกๆนะบ่
เออ
โอ้อืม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  มื้อนี้พากันมาขายเนาะมาขายคู่มื้อบ่หรือว่าดนๆยังมาขายเทื่อหนึ่ง
เออ อันนั้นมือหนึ่งพักเฉาะมือหนึ่งไปทหาร
โอ้แต่ว่ายันยันเจ้ามาบ่ถือกันกับข่อยเนาะบ่ถือเวลาเนาะ
เออ
ส่วนหลายข่อยสิขึ้นไปทางเซโปนพุ่น
เออ
บ้านตัวเองนั่นแหละอยู่นี่นะ <laughs> แต่ว่าบ่ค่อยได้เห็น
โดยโดยโดย โดยโดย
เห็นแต่พี่กายนี่เขาจะออกมาขายเครื่องปีนี้บ่ค่อยเห็น
โดยโดยโดย
เออนี่มันนี่พี่น้องมัน
อ่า
เข้าไปไปเฮ็ดหวานกินก็ได้บ่
ไม่
อืมเห็ดหวานกินพี่น้องเอ้ย
อืม
มันอ่อนมันอ่อน
เออมันอ่อน
ตัวนี้เท่าไหร่ก่อนเจ้าสิขายให้ข่อยเท่าไหร่ก่อนตัวนี้
น้ำทงเช้าคอยชิดูเด้อเจ้า
เออ เอาเอาสิซื้อซอยสามถุงเช้าซะตัวนี้
อืม
อันนี้ได้จะถุงเท่าไหร่หน่อไม้นี่
ทงชิบ
ถุงสิบพัน
เออ
ป้าโถ สามถุงเช้า
ห้าคนห้าจังไรทำนี่เด่น
จะค้นหาจังได๋ซ้ำนี่
สามคนเชี่ยวสามคนสี่คน
สามคน สี่คนห้าแล้วจังไรทำนี่
สี่คนหา
เออ
ป้าของอ่าแสดงว่าชุดเจ้าสองคนชุดเจ้ามาขายหน่อไม้นี่หั่นเจ้าสิได้เงินจากพันนี่สมมุติว่าเจ้าขายเบิดนี้แล้วเขาผากนำบ่
เออ
เออก็พังนำ
ได้คุณก็ได้ชามสิบหมู่
ผู้ใดสามสิบผู้ใดชาวพันผู้ใด
เอ็นชาวพัน
เออได้สามสิบแน่ได้สามพันแน่
เออ
เออสำนั้นแล้ว
เออผู้สิบ
โอ้อืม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 พี่น้องเอ้ย
หา
เราก็ได้บ่ได้หลายได้นี่เห็นบ่มาขายนี่นั่นนี่
เออ บ่ได้หลาย
ทงละสิบพันกันขายเบิดนี้นี่สิได้เงินแต่ละผู้ละสิบสามพันนึงแน่เนาะ
เออ
นี่ได้บ่หลายเด้พี่น้องเห็นว่ามาขายนี่ก็โอ้ยเนาะ
โดยโดย
แต่แต่จักโมงออกมาแต่บ้านย่างออกมาแต่พุ่น
จะอันนั้นสิบสองโมง
สิบสองสิบสองโมง
มันได้ปั้นกินข้าวได้นี่
ใช่เจ้ายังบ่ทันกินข้าวบ่นี่
เออโดย
ยังบ่ได้กินข้าว
ป้าถูกไกลเติบได้ออกมาแต่พุ่นเนาะ
เมื่อกูชวนน้ำกูกิน
อืมอืมอืม บ่มีน้ำกินบ่
เดี๋ยว
เออเบิ่งนี่น้ำกินอยู่รถมีเดี๋ยวสิเอาให้
โดยโดยโดย
อ่ะเดี๋ยวไปเลือกเครื่องให้ก่อนทาเด้อแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวไปเลือกเครื่องมาให้แล้วก่อนสิเอาน้ำกินให้กระเจ้ากินเลยกระเจ้าอยากน้ำพี่น้อง มีอยู่รถเท่านี้แหละ มื้อนี้หันว่าสิออกไปเวียกนอกก็เลยบ่มีไผออกไปนำพี่น้อง ใส่น้อน้ำกิน นี่ดิพี่น้อง น้ำกินได้อยู่นี่ตกนึง เอาเสื้อกันยาวไปให้กระเจ้าก่อนพี่น้องพุ่นละโตนี่ ยามหนาวนี่ อืม ปึ๊บ น้ำหนาวนี่โอ้ยใครแน่ช่วงนี้แจกเสื้อคันยาวคันยาวก่อน เอานี่น้ำกินขอให้แกะแกะบางหันนี่
สาธุ
สิต่อก่อนจะน้อยจะแกะเบิ่งเสื้อนี่ <laughs> เอาสิซื้อซอยอันนี้เท่าไรก็เจ้าขายให้ข่อยเท่าไรก็เศร้าพันบ่
สาบันคอยดูเด้อ
เออบริต่อเรารู้ไทยอายามัน
เออ
อันนี้ สามถุงเบิ่งสิเอาซอยสามถุงพี่น้อง สามถุงนี่เป็นห้าสิบ
เออ
เป็นห้าสิบพันเอาละกินผู้เดียวซ้ำสิกินแล้วมื้อนี้ก็ <laughs> ได้จักจักถุงทั้งหมดที่ว่าชุมเจ้าเอามาขายนี่เอ้ย แต่แต่เช้ามานี่หั่น
แต่เช้า
โดย
บ่ อันได้สิบธงมันผู้ ฮอดเฮือนปันนั้นผู้เช้าผู้สามสิบผู้ชาวพันผู้ชาวพันนั่นนั่นได้
อ๋อเอื้อยเอื้อยนะคนอยู่ไสก็อยู่อัน
จุดชุมห้วยหอยจนช้างไป
จุดชุมห้อยๆเพิ่นบ่
เออจนช้าง้
โอ
ไปเอาผัวอยู่บ้านกกบู
ได้ลูกจักคนแหละ
ไปนี่
โดย
ได้แต่ผู้หนึ
คนนั้น ตายแล้วลูกเอ้ย
ได้ลูกผู้หนึ่ง
ผู้ชาย
ได้ลูกผู้ชาย
เออ
เสียแล้ว
เสียแล้ว
อืม อันนี้ได้ใช่เอ่ยนี่ได้ผัวแล้วบ่เจ้า
ได้แล้วได้ชา
อันนี้นะได้แล้ว
ฮะ
ได้ลูกช้าง
ชา
จะได้ลูกชาม
เออ
โอ้แน่เบิ่งขึ้นยังน้อยๆนึงคือได้ลูกชามแหละ ว่าวลีนี่
สามคน
จะได้
สามคนแล้วได้ลูก
ผู้
ผู้หญิงสองแล้ว
ผู้หญิงสองผู้เอื้อยนั่น
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ชายสาม
อ๋อจะได้ลูกมันผู้หญิงสองคน
เออ
ผู้ชายผู้หนึ่ง
เออ
เออ
ป้าเจ้าจักปีแล้วฮอดแล้วบ่เศร้าปี
บ่ฮอด
นั่น <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อเจ้าผัวแต่อายุสิบสี่สิบห้าปีพุ่นบ่
เออจำนั่นแล้วยังน้อยจะเอาโป
เออโดยโดย เอาผัวแต่ยังหน่อย
ยังน้อยๆนึง
เออ
เออ
ป้าเจ้าเจ้าอายุเจ้านี่ค่อยค่อยการันตีเลยประมาณสิบแปดหรือสิบเก้าปี
เออโดยโดย
จำนั่นแล้ว
สิบแปดสิบเก้าปีได้ลูกสามคนแล้ว
เออ
โอ้ได้ผัวแต่ยังน้อยเลยเนาะเอาแก้เบิ่งเอ้ยเสื้อนี่
เออ เออขอบใจ
แกะเบิ่งก่อนเด้อเบิ่งก่อนนั่นนั่นเจ้านุ่งเบิ่งก่อนว่ามันพอดีบ่คันมันบ่พอดีแหละข่อยข่อยสิเปลี่ยนให้ใหม่เอออย่ามันบ่พอดีจะเอาเมื่อใส่บ่ได้ อันนี้แกะเบิ่งเอ้ย
เดี๋ยวมาก่อน
คันมันพอดีก็สิสิเอาให้ใหม่ อันยามหนาวนี่ข่อยซื้อไว้ก็เลยว่า เอาไว้ให้คนนำทางแน่แล้วก็ เอฟ ซี ข่อยเพิ่นซื้อมาให้แน่ กาว่าพอดีบ่หรือน้อยโพด
พอดีเลยแล้ว
จะลองแกะเบิ่งก่อนเจ้าฮีดชีพออกเบิ่งแล้วเจ้าสวมลองเบิ่งเอ้ย
โอ้ยรักอ้ายเข้าเด้
โอ้ยบ่ละอายดอก <laughs> ได้เสื้อ
เราก็มาตาม
<laughs>
นี่พูดนี่พอดีสิพอดีเจอ
พอดีบ่
อืมพอดีแล้ว
เอ อพอดีงาม
สีแดง สีแดงบ่มีบ่ลูก
สีแดงบ่เจออะไรสีแดง
เอออยู่ได้สีแดงบ่มัก
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งคอยไปเบิ่งให้ก่อนคำคำมันมีแป๊บนึงเด้อ เราอยากได้สีแดงพี่น้องเดี๋ยวเอาสีแดงให้เราก่อนถ้ามันมีเลยถ้ามันมีสีแดงก็จักมีสีหยังแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งนำกัน บ่มีตัวนี้พี่น้อง โอ้ยตัวนี้ได้บ่เนาะ ตัวนี้ได้บ่สีนี่บ่มีสีแดง สีนี้ได้บ่ นี่เอาลองลองแกะเบิ่ง
นี่แล้ว
เบิ่งเสียไว้ให้เขาเจ้าเทื่อละคนละโตอันนี้
เออ
เวลาเขาเจ้ามาขายหน่อไม้
นี่ได้นี่
เออยายแล้วบ่ใส่ก็ได้ผมเสียไว้ให้คนนำทางพี่น้องที่ว่าเพิ่นมาขายหน่อไม้หน่อตอกนะ อัดไว้ก่อน อ่ะ พอดีเราบอกว่านี่ เอ้ยได้หน่อไม้แหละ สองถุง ที่เจ้าเคยมาขายเนี่ยเคยเคยมีคนนั้นเอาเครื่องให้เขาถ่ายคลิปก็อยู่เคยอยู่บ่
ว่าก็มาเธอ
เออแถวเนี่ยคันเวลาก็เห็นเขาเจ้ามาขายหน่อไม้น่ะคอยมีเครื่องมีหยังคอยสิเอาให้ตลอด
โดยโดย
สิเอาเอาให้ตลอดดอกเสื้อผ้าบ่ส่งเสื้อบ่จังซี่นะ
โดยโดยโดย ใจ
อันนี้เหลือจากถุงของเจ้านี่เหลือสามถุง
เออ เออ
เหลือสามถุงนี่ก็สิไปรอขายต่อได้เนาะ
เออเลาะไทยตอนได้
ยามนี้มันหายากหน่อไม้
อันเนี้ยนั่นแหละนี่ลูกเอ้ยทง
อืม พ่อพ่อได้กินอยู่ดอกงาม
อ่า
บางทีสิเอาเงินให้ก่อนยามที่เจ้าจะไปขายหน่อไม้ต่อ
โดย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 
พี่น้องเอ้ยได้บ่หลาย
โดย
อันนี้เงินค่าหน่อไม้กับอันนี้เด้อ
เออ
ห้าสิบพันในเบิ่งสิเอาอันให้ซื้อน้ำก่อนคนละสิบพัน
เออโดยโดยโดย
<laughs> แต่คอยเห็นเอาทางก็เอาให้ตลอดดอก
โดย
อันนี้ให้ซื้อน้ำกินเด้อคนละสิบพันเด้อ
สาธุ
กับเอื้อยนี่เออขอมขอบใจหลายๆ
โดยโดยเออโดย โดย
เอาไปขายต่อโลดบัดนี้
เออ
ข้อยก็สิเฮ็ดได้กินน้ำมันนี่สรุปแล้วนี่
โดยโดยโดย
หนึ่งบ่
โดยนึ่ง
หนึ่งกินเนาะ
เออนึ่งกิน
เออพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
ขอบใจ
หนึ่งกิน
เออขอบใจ
อ้าวขอบใจขอบใจ
อ่ายังถุงนึง
ขอบใจเด้อเด้อ
เออเออขอบใจ
เรือหาถุงทุ่มเอื่อยกับไปเลาะขายต่อ
เออเออโดยโดย
เอาไว้ใส่ย่ำหนาวเสือกันยาว
โดยโดยโดย
<laughs> ได้ลูกสามคนได้ไว้อยู่เลยเนาะ
โดยโดย
<laughs> พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาเครื่องไว้รถกัน พี่น้อง ให้เอื่อยเราไปเลาะขายต่ออึ๊บ นี่อันนี้ก็เขาน้ำพี่น้องเอ้ยเด้ เราก็ไปเลาะขายต่อนับทางพี่น้องเอ้ย เฮาก็โอ้ยได้เครื่องบริไลดอกให้เขาเจ้า แต่ว่า มันก็ให้ด้วยน้ำจิตน้ำใจของเฮานี่แหละเครื่องตัวนึงอันเป็นของอ่าแม่ตู่แพงกับพ่อตู่บุญทันเนาะที่ว่าลูกชายเพิ่นซื้อเครื่องมาให้เฮาแต่ดนแหละแต่ว่าเฮาก็ค่อยๆแจกพี่น้องทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็เครื่องเฮาเองแน่แล้วก็เครื่องพี่น้องอยู่ทางประเทศไทยได้เพิ่นฝากมาเนาะก็ขอขอบใจพี่น้องที่เบิ่งคลิปจนจบที่ว่าบ่ลืม Billy ก็บ่ลืมบุญลืมคุณพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยพี่น้องสบายดี